New Folder คุณที่เป็นบุคคลปริศนา ได้พบเข้ากับคอมพิวเตอร์ลึกลับเครื่องหนึ่ง ในนั้นมีทั้งข้อมูล ไฟล์ และโฟลเดอร์ ซึ่งบ่งชี้ได้ว่าเธอหรือเจ้าของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ชื่อว่าซูซี่ ทุกโฟลเดอร์ที่คุณเปิด ทุกไฟล์ภาพที่ถูกแสดง เริ่มค่อยๆเผยเรื่องราว และปริศนามากมายมากขึ้น คุณเป็นใครในเหตุการณ์นี้ เจ้าของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้หายไปไหน และทำไมถึงไม่มีใครเคยพบเจอเธออีกเลย ใน New Folder เราหลุดจากเกมสยองขวัญไปนาน ฮะ คำเตือนเกมนี้มีภาพที่อาจจะ เอ้ย โอเคผมกราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็ผัดนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า New Folder หยุดทำเสียงนั้นได้ดีกว่า โอเคครับผม <laughs> เราหายจากเกมแนวสยองขวัญไปนาน ซึ่งในครั้งนี้เนี่ย น่าจะเป็น Psychological Horror ไม่เสียเวลากันดีกว่าฮะเพราะว่าเกมเนี่ยไม่ได้มีหน้ามีรูเลยทั้งนั้น เพราะงั้นเราก็จะไปกันเลย Username password How the fuck I should know เอ่อ เฮ้ย อ๋อกดอะไรไปก็ได้เหรอกดอะไรไปก็ได้ เมื่อกี้กูพิมพ์ควยเลยไม่จบเลยจบแล้ว อ่ะ โอเค โอ้ อ่ะลืมบอกไปเลยว่าเกมนี้เนี่ย เราจะให้รับบทเป็นใครสักคนหนึ่งที่เปิดใช้งานคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ขึ้นมา แล้วต้องมาสืบหาว่า เธอคนนี้เจ้าของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เนี่ยหายไปไหน ประมาณนั้นมั้ง ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเอาโอเคฮะไฟล์มันดูอยู่รกที่รกตามากเลยอะย้ายให้มันดูเข้าท่ากันแล้วกันทำไมแมวมองอย่างนั้นอะ มีถังขยะที่เหมือนจะมีไฟล์ข้างในอยู่ในนั้น มีเจ้าตัวเครื่องเล่นแผ่นเป็น ดี วี ดี มีฮาร์ดไดรฟ์เหรอ ไม่ใช่ดิ มีโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Source Letter กับ Home Door ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ของ PowerPoint อะไรพวกนี้เหรอมั้ง เฮ้ย อันนี้มันอยู่มุมนี่หว่าต้องเป็นอย่างนี้ โอเค ต้องรื้อของขยะมาก่อนดูที่มีอะไรบ้าง New Folder ว่ะ Restore คือมันสามารถที่จะกด delete ได้เหรอ ในนี้มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไร โอเค อ่ะฮะ เมนู ไม่มีอะไร มีตั้งค่า อ๋อ ปรับ โอ้โห ลายตามาตั้งนาน โอเคฮะ อันนี้เหมือนต้องใส่ password ป่ะ ใส่มั่วได้ป่ะ ไม่ได้แล้ว อือหือ ตัวเครื่องเล่น ดี วี ดี ฮะ กูกลัวมากเลยว่าทุกครั้งที่กูกดเข้ามาในที่ใหญ่แล้วกดออกไปมันจะแบบว่า เออจ้าเอ๋อะ อันนี้เล่นเพลงเหรอ มา random นี่หว่า ยินดีต้อนรับ ไม่มีเพลงอื่นแล้ว โอเค อันนี้มีไฟล์เหรอ Daily หนึ่ง สตีวี่ my อะไรอะ my my cat อ๋อ เหมียวชื่อว่าสตีวี่ โอ้ น่ารักมากมาย โชพุงฮะ อันนี้เดลี่เหรอ มึงมึงมึงอย่ามองกูนะเว้ย กู <laughs> เอาไปอย่างนี้เลยกัน สุขสันต์วันเกิดสำหรับฉัน แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ ฉันคิดว่าฉันควรจะเริ่มเก็บของแล้วก็ขยะของฉันเนี่ยออกไปได้แล้วนะ นี่มันก็ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะ ควรจะทิ้งอะไรไว้ข้างหลังบ้างแล้ว ตอนนี้เนี่ยฉันเหนื่อยมากเลยกับการเก็บกวาดขยะ ฉันคิดว่าจะเอาที่เหลือเนี่ยไว้ในล็อก อ๋อไม่ใช่ดิ หมายถึงว่าทิ้งไฟล์อะไรพวกนี้เหรอ ถ้าเอาที่เหลือเนี่ยไว้ในตัวของ Locked Folder แล้วกันนะสำหรับตอนนี้ รหัสเนี่ยมันควรจะเป็น Shape of my cat collar เหรอ สีคือสีของปลอกคอแมว หรือว่าเป็นรูปลักษณะของปลอกคอแมว ไม่ไม่ red ก็ heart นะฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะมันมันมันใส่ไปในนี้ได้เหรอ มันใส่ เดี๋ยว อ๋อได้ว่ะ H E R heart โอเค heart ได้ฮะไปอีกนะ เอานี้ไว้ก่อน ผมต้องไปดูที่ home ก่อน home door คืออะไรหืมหืม home door missing หนึ่งศูนย์สาม ยังทำอะไรไม่ได้ฮะ โอเค ในนี้มีไฟล์อยู่สี่ไฟล์ ชื่อว่า Daily สองว่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไอสัตว์ กู กู กูไม่ไว้ใจ กูไม่ไว้ใจ งานใหม่เนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึกกังวลไปอย่างมากเลยแฮะ ฉันไม่เคยรู้สึกว่าฉันเนี่ยจะเครียดขนาดนี้เลยกับการที่ฉันเนี่ยโชคดีที่จะมีโบน่ะ โบอะไรคือโบ เขาเนี่ยมาหาฉันโดยที่ถือกล่องช็อกโกแลตขนาดใหญ่มา แล้วก็กอดฉันแบบเต็มอก แล้วก็บอกฉันเนี่ยให้ใส่สุดไปเลย ไอ้บ้าเอ้ย กาแฟที่เขาให้ฉันมาเนี่ย มันดันมีรสชาติหวานที่ทำให้ฉันเนี่ย เอ่อ วานว่าไม่เคยลืมกับสิ่งที่เขาเนี่ย support ฉันมาตลอด Sandbox Love Never Die พอพูดถึงโบเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะแนะนำฉันให้รู้จักกับเพื่อนของเขาคนนึงเขาชื่อว่าเควินนะ เขาดูดีนะ เป็นคนที่ดูดี แต่ว่าดูเหมือนกับว่าสตีวี่เนี่ยเจ้าเหมียวเนี่ยจะไม่ชอบเขามากเท่าไหร่แฮะ บางทีเนี่ยในอนาคตเจ้าเหมียวอาจจะใจดีขึ้นกับเขามากกว่านี้หรอมั้งอ่าฮะ เหมือนกับว่าจะมีตัวละครเพิ่มมาอีกสองคนก็คือโบและก็เควินฮะ เควินเนี่ยแมวไม่ชอบ แต่ว่าโบเนี่ยแมวชอบ เอาละฮะ มันจะมีอะไรเกี่ยวกับแมวหรือเปล่า โบ ว้าว อันนี้คือโบฮะ เหมือนกับว่าจะเป็นตัวละครที่ตัวของเอ่อเธอเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะเยอะ คือง่ายๆอาจจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าจะเป็นคนที่กำลังดูใจกันอยู่อะไรประมาณนี้ฮะ อีเมล อีเมลจากโบโม่เหรอ โอ้มันจะไปเดทกันด้วยแฮะ จะว่ายังไงถ้าเราจะมากินมื้อค่ำกันคืนนี้อะฮะ ว่าไงซูซาน ฉันจะไปกินมื้อค่ำที่บ้านใหม่ของเธอว่าไงเหรอฮะวันเนี้ยมันจะเป็นห้องใหม่อะไรประมาณนี้ มันคือหมายเลขหนึ่งแปดห้าใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะฉันจะทำอะไรอร่อยๆไปให้เธอกินแล้วกัน แล้วก็สตีวี่ด้วย ถ้าเกิดว่าเธอเป็นคนล้างจานอะนะ ฮิฮิจากสโบ มีเควินมาด้วยฮะ เฮ้ยซูซานเหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องราวรักสามเศร้าเหรอ เฮ้ยว่าไงซูซานผมคือเควินเองนะ ผมได้รับอีเมลของคุณมาจากโบอะเพราะงั้นเนี่ยก็อย่ากลัวไปเลยนะ ผมก็แค่คิดว่ามันน่าจะเจ๋งมากกว่าถ้าเกิดว่าเราได้คุยเรื่องอะไรกันที่มันไม่เกี่ยวกับงานอะนะอ่ะฮะ ผมเนี่ยอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณมากเลย เราสามคนเนี่ยจะได้รู้จักกันดีมากขึ้นแล้วก็สนิทกันมากขึ้น เอาไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้ตอนเอ่อประชุมรอบเช้าแล้วกันนะจากเควิน เหมือนกับว่าจะมีเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเหรอ อันนี้เควินที่สองฮะโอ้ยกุญแจด้วยว่ะหกเดือนที่แล้ว ว่าไงซูซาน ผมสังเกตว่าคุณเนี่ยเหมือนกับว่าจะทิ้งกุญแจบ้านไว้ที่โต๊ะเมื่อคืนก่อนน่ะมันคือกุญแจที่มีป้ายสีแดงติดไปอยู่ใช่ไหมล่ะ มันแย่หน่อยที่วันนี้เนี่ยผมรีบเกินไปนะคุณอยากจะเห็นนะว่าคุณเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหน โอ้ได้กุญแจมาด้วย คือกูรับกุญแจผ่านอีเมล สุดยอดเลยฮะ อุ๊ย what the fuck โอเค อันนี้เป็นงงสองงง เจ พี จี ว่ะ อ่า ไม่ไม่ดีมั้ง โอเคฮะ ตอนนี้เราได้กุญแจบ้านมาแล้ว มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงปะวะกูเริ่มกลัวแล้วเนี่ย มึงอย่านะเว้ยสักกูจะเฝ้าดูมึงทุกฝีก้าว โอ้ยแม่งเอ้ย อุ้ย มันมาคอมพิวเตอร์ในคอมพิวเตอร์อีกอันได้ยังไงวะเนี่ย แล้วก็มีเจ้าเหมียว ที่สภาพดูเหมือนกับว่าจะนี่หรอ มีคนบุกเข้ามาในบ้าน อันนี้คือเหมือนกับว่าจะเป็นมุมมอง perspective จากเราที่เข้ามาในบ้านซูซานฮะ ปรับสีได้เหมือนเดิม อ่ะ เช็คไปเรื่อยๆฮะ อีเมล จากโบเหรอ เฮ้ย ผมมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งกับคุณนะ เผื่อว่าคุณจะกังวลในที่ทำงานอะนะ บอกให้คุณรู้แล้วกันว่ากุญแจพวก folder key พวกนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้กับโฟลเดอร์ของคุณด้วย แค่บอกไว้ก่อนเผื่อมีใครบางคนหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยอยากจะเข้าไปสอดส่องโฟลเดอร์ของคุณอะนะ บอกให้ผมรู้แล้วกันถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาอะไรจากโบรฮะ โอเค อันนี้ก็จากโบเหมือนกัน เป็นเรื่องแบบว่าพรุ่งนี้มีแผนที่ว่าจะทำอะไรไหม แล้วก็มีอุโมจิด้วยมันน่าเขิน เฮ้ยซูซาน ซูซี่เหรอเขาเรียกว่าซูซี่สินะ ผมอยากจะบอกให้คุณรู้หน่อยว่าผมจะต้องออกจากเมือง ไปประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ได้นะ เพราะว่าคุณยายเนี่ยเขาอยากจะให้ผมเนี่ยไปหาเธอก่อนที่ summer จะหมด เพราะงั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งหรอมั้ง ผมก็เลยอยากจะมาถามคุณก่อนว่าคุณเนี่ยอยากจะออกไปเที่ยวเล่นกับผมก่อนไหมในวันพรุ่งนี้ก่อนที่เราก่อนที่ผมจะไปอ่ะนะ ผมจะซื้อขนมที่คุณชอบเนี่ยมาฝากด้วยกัน เพื่อเป็นการตอบแทนปอลอผมรักคุณนะ จากโบอ้าวอันนี้คือคบกันแล้วเหรอ ก็อันนี้คือจอห์นสันใครวะเนี่ย checking in ฮะ เฮ้ยซู ผมแค่ทักมาถามนิดหน่อยนะว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ผมไม่เห็นคุณที่ทำงานเลยตั้งแต่เอ่อช่วงเริ่ม summer นะ ผมเนี่ยเห็นคุณเป็นหนึ่งคนในฐานะคนที่ทำงานได้เจ๋งที่สุดแล้วนะในหน่วยของเราอะ่ะ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะมาเช็คคุณดูหน่อยแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือเปล่า แน่นอนว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะบอกผมได้ตลอดเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้น แค่จำไว้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรแล้วก็อย่าลืมลงบันทึก อย่างเช่นว่าคุณป่วยเนี่ยก็ลงไว้ซะ หรือว่าคุณเนี่ยอาจจะทำคีย์การ์ดคุณหายเพราะงั้นเนี่ยก็เอานี่ไปแล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณทำหายนะเป็นคีย์การ์ดของออฟฟิศเหรอ เป็นจอห์นสันน่าจะเป็นหัวหน้าแผนกของเราอะไรประมาณนี้ฮะ ได้ของมาเยอะเลยฮะอ้าวเดี๋ยวดิ เหมือนกับว่าคือผมไม่สามารถที่จะ ลากมันไว้ข้างล่างได้หรอได้ โอเค ได้กุญแจกับคีย์การ์ดมา อันนี้มี display อีกแล้ว มีสามไฟล์ฮะให้เล่น ว่ากูต้องเบาเสียงก่อนแล้ววะ อืมเพลงแม่งดูแบบว่า โอ้มันมันยานลงไปเรื่อยเลยแฮะ เฮ้ย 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 ใครมาเล่นเกมขยมอะไรแถวแถวนี้วะ อันแน่ มีเอสอาร์ โอ้โหย หือลึก <laughs> ใส่สุด มันคืออะไรอ่ะกูไม่อยากจะ โม้ไปเรื่อยเลยฮะอันนี้ไดอารี่ฮะ ไอเหมียว อยู่กูก่อนนะเว้ย ในที่สุดเนี่ยเราก็ได้ทำตามฝันในการเดินทาง เอ่อ road trip ใน summer นี้เลยแฮะ ได้เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆได้กินอาหารอร่อยๆซึ่งมันก็ดีนะแล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน อ่า เลยแค่สองสามวันเลยฮะก่อนที่เราจะไปอ่ะนะแต่ฉันเนี่ยตั้งตารอไม่ไหวแล้วแหละ เราคงจะหงุดหงิดกันมากพอถึงตอนที่มันจะจบแล้วถึงอย่างนั้นเนี่ย มันก็ยากแล้วที่ทิ้งสตีวี่ไว้คนเดียวเนี่ยฉันเนี่ยเริ่มคิดถึงเขาแล้วแฮะ หมายถึงคิดถึงใครวะคิดถึงผู้ชายหรือว่าคิดถึงแมว อันนี้เหมือนจะเป็นไดอารี่ก่อนที่จะออกไปเหรอเพราะว่าบอกว่าอีกประมาณสองสามวันก็จะได้ออกไปแล้วประมาณไปเที่ยวมั้ง อืม ก็จะทิ้งแมวไว้ไม่ไปทำไมไม่พาไปศูนย์รับเลี้ยงอะไรพวกนี้วะ เวียดฮะ Folder เวียด paper diary ก่อนแล้วกัน What พวกเขาเนี่ยทำให้ฉันรู้สึก กังวลแล้วก็น่าขยงแปลกๆแฮะผู้คนส่วนใหญ่คิดว่าพวกเขาเนี่ยก็เป็นแค่พวกบ้าแล้วก็ไม่มีเอ่อว่า harmless เชี่ยทำไมอยู่คำนี้ไม่ออกจากปากกูวะ ไม่มีพิษภัย แต่ว่าฉันเริ่มคิดได้แล้วว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะอันตรายอะนะ เราต้องสืบต่อไป อะไรวะ สืบอะไรอะ Paper ฮะ local news เหมือนกับว่าจะมีแก๊งอะไรที่อย่างหนึ่งคือตั้งขึ้นมาเหรอ เอาแล้ว เป็นสายสืบอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย password เหมือนกับว่าเรายังไม่เจอแฮ summer เก้าสาม clean ต้องการกุญแจ นี่สินะ ไดอารี่มาเลย โอ้ว้าว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหน้าหนาวปีนี้เนี่ยมันจะเจ๋งขนาดนี้เนี่ย เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีใช่ไหมล่ะ ฉันคิดอย่างนั้นจริงๆเลยนะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าเหมียวตัวน้อยของฉันเนี่ยจะอยู่กับฉันมาปีหนึ่งแล้วอะแล้วก็ใช่รูปวันเกิดเนี่ยมันออกมาดูดีมากเลย แต่ว่าฉันเนี่ยไม่อยากจะโพสต์ไปลงที่ไหน ตอนนี้อะนะ พวกมันเนี่ยควรจะต้องอยู่ในไฟล์ต่อไปแหละมั้งสำหรับตอนนี้ และฉันเนี่ยควรจะเอ่อหา password มาที่ดีกว่านี้ด้วยมันอาจจะดูสะดุดตาไปหน่อยแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะจำง่ายมากขึ้น ก็คือจะเปลี่ยน password ไปเป็นวันเกิดของสตีวี่หรอ อันไหนคืออะไรวะเนี่ยทำไมผมดูไม่ออกเลยอ๋อ ยี่สิบใช่ป่ะ แล้วปกติวันเกิดเขาจะใส่แค่ตัวเลขศูนย์สองสองศูนย์อย่างเดียวเหรอ หนึ่งเก้าเก้าสามศูนย์สอง อันนี้เป็น sunset โอ้ยเหรอ ฮะ อะไรวะ Happy Birthday อ๋อ นี่รูปเต็มฮะ นี่คือวันเกิดใช่ปะ เก้าสามมันใช่เหรอ หรือหรือว่าปีเก้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์สอง อันนี้คือ password สินะ มันมีอะไรรูปปะวะ ไม่มีเนาะ เก้าสาม ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ ไม่ใช่ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ไม่ใช่ อ้าว ชิบหายแล้ว เดี๋ยวมันต้องเว้นวรรค This the year of ฮะ the year before หนึ่งเก้าเก้าสาม หืม อ้าว อ๋อแค่ปีเกิดเฉยๆไม่ต้องวันหรือหรือไม่ต้อง <laughs> เมื่อกี้แม่งเหมือนกับว่า เอ้ย กูขี้เกียจว่าดูมึงพิมพ์แล้วบอกเพื่อนมึงมึงใส่ไปเลยอะ ก็คือบอกโจ่งแจ้งเลยฮะ Summer เก้าสาม ไดรี่อีกแล้ว โบโบเนี่ยมาขอให้ฉันออกไปออกเดทนะ มันจะเป็นเหมือนเดทแบบเพื่อนมากกว่าหรอมั้งฉันคิดว่านะฉันดูไม่ออกเลยว่าเขาเนี่ยพยายามจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาเนี่ยก็แค่พยายามจะแบบว่าเป็นคนแบบว่างี่เง่างี่เง่า silly อะไรพวกนี้แบบว่าดูแบบ ติ๊งต้อง แต่ว่าฉันเนี่ยก็ชอบดอกไม้ที่เขาเอามาให้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมีเรื่องแปลกๆมากมายเกิดขึ้น ที่ส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นกับเควินนะฉันก็เลยดีใจที่ฉันเนี่ยได้มีโบรแทน เขาเนี่ยเป็นคนใจดีและเขาเนี่ยเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างฉันเสมอเลยนะ ตอนนี้ฉันเนี่ยอยู่ในช่วงที่แบบว่ามืดมนที่สุด ฉันหวังจริงๆว่าเดทครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างที่คิด อ่าเหมือนกับว่าเขาเหมือนกับว่าตัวละครของซูซี่เนี่ยจะเริ่มเดทกับตัวของโบนะฮะ แล้วก็ทิ้งเควินไว้ข้างหลังกลายเป็นแบบว่ามือที่สาม กูว่ากูว่าไม่เริ่มไม่อยากเปิดไฟล์ จี พี จี แล้วว่ะ อันนี้คือ ปิกนิกเหรอ โอ้ what the fuck packing นี่หว่าไม่ใช่ปิกนิกคือขนของเหรอ อ่า sweet date ฮะ ไปเดทด้วยกัน เฮ้ย what the fuck อะไร นี่มันคือไอโบเหรอ อะไรวะเมื่อกี้นี้ทำไมอยู่ๆมันมี cursor อีกอันหนึ่งมันมันพาไปไหนวะ ดออีกแล้ว อันนี้เป็นดอร้านฮะ เลขสามเมื่อกี้มีเลขสามแดงๆด้วย โอ้ นี่เป็นออฟฟิศที่ทำงานของเราบ้างอันนี้ แล้วไอเหมียวกูบอกว่ากริชกริชเลย คือบรรยากาศเกมนี้มันจริงจังมากเลย ผมเลยไม่กล้าบอกว่าเล่นมุกอะไรฮะ อ่ะ walk ก่อนแล้วกัน เควิน นี่คือเควิน กูรู้เลยว่ามันจะเกิดเชี่ยอะไรขึ้นฮะ ถ้าเกิดว่าเกมนี้ไม่มีหักมุมอะไรโหดๆเนี่ย กูว่ามันจะเป็นเรื่องราวมือที่สามรักสามเศร้านี่แหละเว้ย company นี่จะเป็นเรา นี่จะเป็นโบ นี่จะเป็นเควิน ส่วนนี้เป็นอะไร จจจอห์นสันเหรอ ไม่รู้ว่ะ New Folder ฮะ อันนี้คือกุญแจ กุญแจมาดิ กุญแจอยู่ที่คออะเอเลนเยเกอร์ เออ เควิน note call me เก้าสามศูนย์สองสองเจ็ด เควิน note come see me after work มาเจอผมหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วมีรูปรอยมือด้วยฮะ สยองเป็นบ้า บิน restore โอ้ what the fuck อะไรอ่ะ มันคือลัทธิประหลาดแน่ๆเลย อีเมล เวียดอีเมล ส่งมาจากซูซานเองเหรอ คือซูซานส่งเข้ามาในอีเมลของออฟฟิศเหรอ หรือว่าส่งมาหาโบวะเนี่ย เหมือนว่าจะเป็นโบแฮะอันนี้ เฮ้ยโบ ฉันอยากจะบอกนายหน่อยว่าเควินเนี่ยเหมือนกับว่าจะส่งอีเมลอะไรแปลกๆมาหาฉันบ่อยๆอะนะ บางทีเขาอาจจะแกล้งฉันนะ แต่ว่ามันทำให้ฉันเนี่ยเริ่มรู้สึกไม่โอเคแล้วอะตอนเนี้ย ฉันเนี่ยต้องหยุดตอบเขาแต่เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะยิ่งส่งฉันมามาก ส่งมาหาฉันมากกว่าเดิมซะอีกนะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไรด้วยซ้ำอะ ฉันจะส่งอีเมลที่เขาส่งมาให้ฉันเนี่ยไปหานายแล้วกัน แล้วก็อันนี้คือเป็นอีเมลตอบกลับ จากโบไปหาซูซานฮะ โอ้พระเจ้าช่วยนี่เธอพูดจริงเหรอเนี่ย ฉันขอโทษจริงๆนะซูซาน เขาเนี่ยปกติก็เป็นแค่คนชิลๆแล้วก็เป็นคนเงียบๆอะนะ เขาทำอะไรกับเธอที่ทำงานหรือเปล่าอะ คุยกับฉันได้นะ เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเขาเองแล้วก็เราจัดการเรื่องนี้ด้วยกัน ฉันมั่นใจว่าเขาเนี่ยจะมีคำอธิบาย แล้วก็อันนี้ซูซานตอบกลับมาหาโบฮะ บางทีเนี่ยจะพูดถูกก็ได้นะ ฉันคงจะเอ่อ overacting มากไปแหละมั้ง แต่ว่ามันคงจะดีนะถ้าเกิดว่านายเนี่ยไปคุยกับเขาให้ฉันได้อะนะ ฉันเหมือนกับว่าจะเหมือนกับว่าฉันเนี่ยจะคุยอะไรกับเขาไม่ได้เลยเขาไม่ฟังด้วยซ้ำอ่ะแล้วก็นี่เป็นการตอบกลับจากโบไปหาซูซี่แน่นอนไม่เป็นไรนะผมจะคุยกับเขาเอง ถ้าเกิดว่าผมว่างอะนะไม่ต้องห่วง นี่จากเควินเหรอซูเธอไปไหนเนี่ยฮะบอกให้ผมรู้หน่อยสิว่าพวกคุณเนี่ยไปไหนกันอะนะ แล้วคุณเนี่ยว่างในซัมเมอร์นี้หรือเปล่าล่ะ ผมอยากจะเห็นคุณน่ะแล้วก็เราจะไปดื่มกาแฟด้วยกันได้นะ ผู้ชายที่ห่วงคุณเควินว้าว this guy เธอคิดจริงๆเหรอว่าเธอเนี่ยจะวิ่งหนีจากฉันได้อะนะ ว้าว กลับบ้านมาซะผมจะรออยู่ อ้าว อ้าว อันนี้เป็นกูไม่อยากจะฟังเลยเอาจริงนะ มันก็คือเพลงเดิมเลยฮะแต่ว่ามันจะยานมากขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆ อันนี้คืออะไรอะ รูปตาลัทธิอีกแล้ว รูปตาเหมือนเดิม โอ้นี่คือซูซี่เหรอ บ้านนะฮะ แต่ว่าเราไม่มีกุญแจเนี่ย ว่าเราสามารถทุบไปเรื่อยได้จนกว่ามันจะเปิดวะ ไอ้ บ้านกูไม่แท้ทำไมกูไม่มีกุญแจวะมันบอกให้กูกลับบ้านไม่ใช่เหรอ อ๋อกุญแจในรูปไอ้นี่ได้เลย รูปเป็นที่คออ่ะ คือกูสงสัยว่าทำไมมึงถึงต้องเซฟแบบว่าหน้าเพื่อนร่วมงานไว้ในโฟลเดอร์ด้วยวะไม่เข้าใจเลย โอเคฮะ มันก็ไม่ได้แฮะ หรือว่าเราทำยังไงเฮ้ย มันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวต้องต้องปาดคอ <laughs> มันเหมือนว่ามันติดอยู่ที่คออยู่อ่ะ อ๋อหรือว่ารูปพวกนี้มันจะมาต่อกันได้เหรอ เฮ้ยใช่จริงด้วยว่ะ หนึ่งสอง Holy shit เอ๊ะ มันจะไม่ต่อกันแฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้ โอ้ใช่เลยอ่ะ ใช่เลย อันนี้ห้า อันนี้สี่แล้วสามอยู่ไหนวะสามก็คือลูกกุญแจ นี่ฮะ ต้องเอาลูกมาต่อกันก่อนเพื่อให้ได้เกิดขึ้นมาเป็นแบบว่า โอ้สยองเหี้ยๆเลย มึงอย่าจำกูนะกูขอร้องละ โอเคฮะ หืม โอ้ว้าว ก็คือเป็นรูปซูซี่ที่เหมือนจะมี อะไรแปลกๆอ่ะกูขอแล้วแล้วกันนะทุกคน ไปฮะ จะไปจบที่ยังไงวะเนี่ย เควินมันต้องเฮ้ย หลุม ผมว่าผมเริ่มปฏิบัติต่อเรื่องราวได้แล้วว่ะ หัวหน้าทักมาหาเราเรื่องไม่มีตอนตอบกลับอะไรเลยหรือว่าไม่อยากจะคิดแล้วกันฮะเอาว่าเราเล่นไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปสรุปที่หลัง โอ้โห เชี่ยมันทำของเสร็จด้วยเหรอ วูดู ตัว เอส ได้ย่อมาจากซูซานฮะ เควิน แฮท เควิน what did you do เฮ้ย มัน มันใส่ใส่กุญแจได้ปะ ไม่ได้ฮะ ได้โปรด อย่า ฉันมีความรู้สึกแย่ๆกับเขาแฮะ เขากำลังจะทิ้งฉันไป เขากำลังจะลบฉันเหรอ อะไรวะเนี่ย อ้าวกุญแจหาย กุญแจ กุญแจ อ๋อ นี่นี่นี่ อ๋อ ผมเอาเอาไปใส่ไว้ในไฟล์มันเลยหายไปด้วย หรือว่าใช้ปลดพวกนี้ได้วะ โอเค ออกไป อันนี้เป็น U ฮะ เอ่อ อันนี้คือกูเหรอ หรือมันจะบอกว่าเราที่เรากำลังเล่นอยู่นี่ก็คือ เควิน เหรอ อันนี้เควิน บินต้องใส่ password อันนี้รูปแมวฮะ โอ้ย ตายแล้ว ช่วยด้วย เฮ้ย มันคือเควินกับซูซี่แล้วไปนั่งกอด จุ๊บป่องกันอย่างนั้นได้ยังไงอะ นี่จากโบฮะ เฮ้ยซูทุกอย่างโอเคหรือเปล่าอะผมเริ่มกังวลแล้วนะ นี่มันก็หลายวันแล้วที่คุณเนี่ยไม่ได้ตอบผมมาและเควินเนี่ยก็หยุดตอบผมไปเลย ในเวลาใกล้ๆกันอะนะ หลังจากที่เรากลับมาจากการไปเที่ยวอะ นี่เขาได้คุยอะไรกับคุณหรือเปล่าที่ทำงานอะนะ ผมไปหาคุณที่อพาร์ตเมนต์แล้ว แต่เหมือนกับว่าผมจะเห็นแสงอะไรสักอย่างเดียวหน้าต่าง แต่เหมือนกับว่าคุณจะไม่อยู่บ้านอะ ผมมั่นใจแล้วว่ามันคงจะไม่มีอะไรหรอกนะ แต่ว่าผมจะกลับมาในเมืองนี้หลังจากไปหาคุณยายในวันเสาร์ และกัน แล้วผมจะมาหาคุณนะได้โปรดโทรหาผมด้วย ผมรักคุณนะ จากบูฮะ นี่จาก เควิน no subject เฮ้ยซูขอบคุณมากที่คุณเนี่ยปล่อยให้ผมเข้ามาข้างใน คุณเนี่ยมีบ้านที่สวยมากเลยนะ มันน่าจะใหญ่มากพอที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ด้วยกัน ได้ทั้งคู่ตลอดไป อันนี้จาก บูฮะรีบโปรดซูบอกผมด้วยว่าอะไรเกิดขึ้นอ่ะ คุณอยู่ไหนเนี่ย สัปดาห์ที่แล้ว แม่ มันดูจะเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ดีซะเลยแฮะสามขีดหกอ่ะ ผมอยากจะรู้ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ไม่น่ามีหรอกไอ้สัส ซันเซ็ต เฮ้ย What the who the fuck is this nigga? อันนี้มีเสียงอะไรดังขึ้นมาด้วยอ่ะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ยินนะ มันมี เอ่อ ตอนนี้ที่เราเหลืออย่างเดียวก็คือหา password ของบินฮะ เราต้องลบเหรอ มีอะไรบอกอะไรปะ มันทำของด้วยอ่ะ นี่นี่มันต่ำช้าจริงๆเลยฮะ อ๋อ อันนี้เรายังไม่ดูดีกว่า ออกไปเนี่ย ออกไป ออกไป โอ้ โอ้ ซู แล้วไฟล์กระจัดกระจายเลยฮะ ไม่นะ เจ้าเหมียว พยายามจะบอกอะไรปะวะ มันจะไม่มีอะไรเพิ่ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ยกเว้น เอ่อ ไฟล์ซูที่โผล่ขึ้นมา อ่ะ กดเลยแล้วกัน อืม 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 ไม่มีอะไรเนาะ หรือว่าเราต้องลบวะ หรือว่าจริงๆแล้วเรา เอ๊ะ ก็ไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวผมต้องหา password ก่อนวะ เราต้องหา password แล้วก็เอาไฟล์ซูไปลบหรอ มันไม่น่ามีมั้ง สามขีดหกหรือว่าสามหกอะไรวะ U Hinge คือ U เควิน อ้าวแสดงว่าผมอาจจะเป็นเควินจริงๆด้วยเหรอ ที่กำลังจะมาจัดการงานนี้ให้เสร็จ ก็คือลบทุกอย่างที่เกี่ยวกับซูซานไป แล้วเราก็ลบเหรอ อย่าจับอย่าจับฉัน อย่าจับฉันได้โผล่อย่าจับฉัน อย่าจับฉัน อ้าว จริงไหมเนี่ย แหม กูไม่รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราพวกมึงสองคนน่ะ แต่กูต้องมาจัดการการงานให้เสร็จ ขอโทษด้วยนะเว้ย ลบ คอมพิวเตอร์ error โอ้ จริงด้วย ไอ้เหี้ยกูคือเควินจริงๆเหรอ เหยียดแมม เหยียดแมมหัวดอ เชีย เราคือเควินจริงๆด้วยฮะ ที่มาจัดการงานให้เสร็จ เหมือนกับว่าเราจะไม่มีคาถามนต์ดำอะไรทุกอย่างเอา น่าจะไม่มีฉากจบอื่นเลยฮะ ดูว่าเกมมันน่าจะล็อกมามากเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราที่เป็นเควินเนี่ย น่าจะต้องจัดการงานให้เสร็จ กูไม่รู้ว่ามันทำยังไงเหมือนกันนะ ยัดคนใส่ในโฟลเดอร์เนี่ย ก็โอเคผมสำหรับวันนี้เกมของ New Folder ขอลาไปก่อนด้วยกันฮะ เป็นอีกหนึ่งเกมแนว Psychological Horror ที่ค่อนข้างที่จะเล่าได้ดีมากเลย แต่ว่ามันเดาง่ายไปนิดนึงอะนะว่าแม่งคือใช่เลยอะ มันก็ไม่เดาง่ายนะจริงมันก็บอกไปตรงๆเลยนะ แต่ว่าเราก็ต้องคิดนิดนึงว่ามันใช่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ก็คือน่าจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าที่ไม่สมหวังฮะ เราที่เป็นซูซานเนี่ย ซูซี่ ได้เจอคนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนร่วมงานชื่อว่าโบ กับอีกคนหนึ่งที่จะเป็นเพื่อนของโบชื่อว่าเควินเรากับโบเนี่ยเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีมากเลยจนกระทั่งสุดท้ายสุดแล้วเนี่ยโบเนี่ยก็มีความกล้าเพื่อที่จะชวนซูซี่ออกเดทฮะไอเควินปกติที่มีคนไม่ค่อยพูดเนี่ยแล้วที่โบบอกมาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าอยากจะจีบเราเหมือนกันแต่เหมือนกับว่าจะไม่ทันไอโบ โดนคาบไปแดกก่อนสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะผิดหวังช้ำรักฮะแล้วก็ตอนที่เรากับโบเนี่ยไปเดทด้วยกันแบบว่าไปเที่ยวกันก่อนที่ไอโบมันจะกลับไปบ้านคุณยายอะนะมันก็ทำให้เควินเนี่ยดิ่งลงไปอีกสุดท้ายมันก็เลยทำเรื่อง ไม่รู้มันทำได้ยังไงเหมือนกันน่ะก็คือเหมือนกับว่าจะเข้าไปที่บ้านเหรอควบคุมจิตอะไรพวกนี้ป่ะเพราะว่ามันมีรูปหลายรูปมากที่เรากับเจ้าตัวของเควินเนี่ยนั่งแบบว่ากอดเอวกันเหมือนกับว่ามันจะแบบว่า ไม่รู้ดิมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้อะ แล้วมันก็จับเราที่เป็นซูซี่เนี่ยยัดเข้าไปในโฟลเดอร์ฮะแล้วมันก็ต้องกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะมาเคลียร์งานให้เสร็จก็คือจัดการทำการลบซูซี่ อืม แล้วเธอก็หายไปตลอดกาล น่าจะอย่างนั้น เอามาสำหรับคนที่อยากไปลองเล่นดูเนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปเลยเผื่อจะมีฉากจบอื่นเนาะ ถ้ามีเนี่ยเจ๋งมากเลยนะเว้ยแต่ว่ามันไม่น่ามีอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้ผมเจอกันครับ นี่มัน เอ็น ที อาร์ เวอร์ชั่นโหดดีว่ะ